สวัสดีครับ ผมดร.ประภพตระพังกาญจนะนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการดู nameplate มอเตอร์ บางคนใช้มอเตอร์มา ดูว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเราจะซื้อใหม่ เราจะเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ เราจะดูยังไงจะบอก คนขายยังไงว่าเราต้องการตัวไหนบ้าง nameplate มอเตอร์ก็จะมีหลักๆพวกนี้เลยนะครับ ตามนี้ เช่นตัวนี้ก็คือเป็นยี่ห้อ WSS ตัวนี้จะเป็น power มอเตอร์ทุกตัวจะต้องบอก power power บางตัวจะบอกเป็นกิโลวัตต์ของเราจะมีทั้งกิโลวัตต์และแรงม้านะครับ อย่างตัวนี้จะบอกว่า 0.18 กิโลวัตต์ เท่ากับ 0.25 แรงม้า อันนี้คือพื้นฐานที่มอเตอร์ทุกตัวจะบอกนะฮะบางทีอาจจะไม่ได้บอก แรงม้า แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีบอกพร้อมกันหมด นะครับ 2 โมเดล ตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็นรุ่นอะไร ในแต่ละโมเดลเขาจะบอกเลยว่าอันนี้เป็นของยี่ห้อนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้ ตัวนี้จะเป็น sizing ก็คือเรียกว่า frame size ของมอเตอร์นะครับ 6 3 2-4 4 ตัวนี้คืออะไร 4 ตัวนี้คือ pole เป็นบอก pole ของมอเตอร์ แล้วก็จะบอกว่าเป็น B ขาตั้งหน้าแปลนขาตั้งก็จะเป็น B3 หน้าแปลน B5 หรือขาตั้งหน้าแปลนก็จะเป็น B35 B14 ก็ขึ้นอยู่กับว่ามอเตอร์ตัวนั้นจะเป็นชนิดไหนนะครับ ด้านบน เราจะบอกว่ามอเตอร์ตัวนี้ เป็น single phase เป็น three phase three phase ก็คือ 3 สาย single phase ก็คือ 2 สายคือไฟบ้านเรา ส่วนใหญ่ถ้าเป็น three phase ก็ไฟโรงงาน ไฟบ้านเราจะมีแยกเป็นไฟโรงงาน ไฟบ้าน ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะใช้ single phase กัน แต่บางบ้านก็เป็น three phase ก็มีนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็น single phase ทั้งหมด ส่วนตัวนี้เป็น number serial number serial number เขาจะมีไว้สำหรับบอกว่า มอเตอร์ตัวนี้ผลิตเมื่อไหร่ เป็นเลขที่ run number ของเขามา ลำดับต่อไปเป็น voltage voltage ก็คือไฟที่ใช้ ไฟที่ใช้ทำไมถึงเขาเขียนว่า 200/380 โวลต์ บางคนเรียกไฟสูง ไฟต่ำ ไฟต่ำคือ 220 ไฟสูงคือ 380 นะ แต่มอเตอร์บางตัวก็จะเขียน 380/600 บางคนเรียกไฟสูงไฟต่ำ นะมันจะมีผลอะไร ไฟตรงนี้ไฟต่ำเขาไว้ต่อ เดลต้า ตัวไฟสูงไว้ต่อ star ไว้ต่อไฟไว้ต่อขั้วไฟเดี๋ยวจะ บอกในคลิปต่อไปนะครับ ตัวนี้บอกกระแสว่าถ้าเราใช้ไฟที่220 3สายจะกินน้ำกี่แอมป์ถ้า380 3สายกินกี่แอมป์ตัวนี้ทำไมเราต้องบอกไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่ เราเช็คว่ามอเตอร์ตัวนี้ดีไม่ดี เราเอาคลิปแอมป์ไปจับ ถ้ามันกินเกินจากตรงนี้แสดงว่ามันอาจจะเกินโหลดไม่ใช่ว่ามอเตอร์ไม่ดีนะอาจจะเกินโหลดนะฮะเราก็ควรจะดูว่ามันกินเกินโหลดไหมถ้าเกินโหลดมากๆอายุมอเตอร์ก็จะสั้นถ้าเกินโหลด over เยอะๆก็จะไหม้เร็วนะครับ ความเร็วรอบ speed ก็คือความเร็วรอบของมอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยจะประมาณว่า ตัวนี้ก็คือ 1,380 มาจากไหนตัวนี้ครับ4 pole บางทีถ้าตัวนี้หายไปตัวนี้ปิดมันเลือนลางไปแต่เรารู้ตัวนี้เราก็จะรู้ว่ามอเตอร์ตัวนี้ความเร็วที่เท่าไหร่หรือถ้าตัวนี้มันหายไปเราไม่รู้เขาไม่ได้เขียน เราเห็นตัวนี้เราก็จะรู้ว่ามันความเร็วเท่าไหร่ใช้กี่ pole นะตัวนี้ ส่วน ตัวนี้ protection class IP ไอ protection เนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าค่าการป้องกัน เช่นกันฝุ่นกันน้ำ อันนี้เป็นมาตรฐานใน IEC ที่เขาจะต้องบอกว่า IP ที่เท่าไหร่ ของเราเป็น IP 55นะฮะมันก็จะเป็นการฝุ่นได้ในระดับหนึ่งกันน้ำได้ในระดับหนึ่ง นะฮะ frequency หมายความว่าอะไรนั่นคือความถี่บ้านเราใช้ความถี่อยู่ที่50 เฮิรตซ์แต่ถ้าไปบางประเทศอาจจะเป็น60 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์ของ เขาเรียก efficiency ประสิทธิภาพสำหรับตัวนี้อยู่ที่60 workway class ที่เท่าไหร่ class S S1 มันจะมี S1 S2 insulation อันนี้คือ ค่าของฉนวนมันจะมี class F class H อะไรพวกนี้นะตัวนี้เป็น class F นะครับ ส่วนน้ำหนักของมอเตอร์ตัวนี้น้ำหนักที่เท่าไหร่ 4.5 กิโล ตัวที่เป็น nameplate เขาก็จะบอกมา Standard Number อันนี้คือค่าของ IEC ที่เขาบอกว่าผ่านมาตรฐาน IEC ที่เบอร์ที่เท่าไหร่ EN 60003 4-1 EN 60003 4-5 อันนี้คือค่ามาตรฐานที่เขาจะบอก Production Date อันนี้คือวันที่ผลิตนะครับ ผลิตเมื่อไหร่ เดือน 3 วันที่ 16 ปี 2022 นะครับ ข้างล่างก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อบริษัทที่ จำหน่ายนะครับอันนี้คือคร่าวๆของ Nameplate เวลาเราต้องการรู้ว่าอยากจะซื้อ nameplate ซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยน เราก็ส่งอันนี้มาดูถ้าเราไม่เข้าใจนะครับเราก็ถ่ายรูปในเพจมาแล้วก็ให้ร้านเขาดูหรือจะส่งมาให้ผมดูก็ได้มีปัญหา นึกอะไรไม่ออกบอกแบงค์นะครับแบงค์ยินดี ขอบคุณครับ